สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube ทุกคนนะครับผม มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันนานนานนะครับผม กับปากช่อง Channel นะครับ นี่ครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศที่ทำงานของผมเลย นี่กางมุ้งเรียบร้อยยุงเยอะนะครับ ตอนนี้หนาวน่าดูมาด้วยฝนเลยนะครับผมวันนี้ เราอยู่นะที่ถนนมิตรภาพนะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับผม ช่วงก่อนถึงขนส่งปากช่องนะครับ นี่เราอยู่กับแผงในนาเลย นะครับ ก็ ฝากกดติดตามน้องใหม่ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้คนสู้งานทุกคนนะครับผม นี่นะฮะนี่มากับรถคู่ใจนะครับผม ดูครับบรรยากาศสุดยอดเลยอะ ปากช่องบ้านเรานะครับ นี่นะครับผม ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ปากช่อง Channel นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ